จึงปรับสภาพยากเพราะฉะนั้นเราจะต้องหยุดโดยเด็ดขาด
ตอนนี้ย่างเข้าหน้าร้อนเต็มตัวเลยครับ เวลาเราออกไปทำงานกลางแดดนะครับ เราจะต้องระวังสิ่งนี้กันเลยครับ ตอนนี้ย่างเข้าหน้าร้อนเต็มตัวเลยครับ เวลาเราไปทำงานกลางแดดมานะครับ ร่างกายของเราจะร้อนมาก ส่วนมากคนที่ไปทำงานกลางแดดมา และร่างกายอ่อนแอนะครับ เราจะเป็นลมแดดนั่นเองครับ การเป็นลมแดดนะครับ เราอาจถึงตายได้ เราจะแก้ปัญหาอย่างไร เวลาเราไปทำงานกลางแดดมานะครับ ร่างกายเราร้อนๆแบบนี้ เพื่อป้องกันลมแดดหรือ heat stroke เพราะว่า2โรคนี้นะครับ อาจทำให้เราตายได้ตอนนี้ย่างเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วครับ เวลาเราไปทำงานกลางแดดมานะครับ และเมื่อเราเข้าร่มมาแล้ว ร่างกายของเราจะร้อนมาก เหงื่อจะออกมาก ห้ามทำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกโดยเด็ดขาดครับ ห้ามอาบน้ำโดยเด็ดขาด เพราะว่าร่างกายของเรายังร้อนอยู่นะครับ ถ้าใครเป็นเส้นเลือดอุดตัน ไขมันอุดตันนะครับ หรือความดันสูงนะครับ ห้ามอาบน้ำโดยเด็ดขาดมานะครับ ห้ามอาบน้ำเป็นสิ่งแรกเด็ดขาด เพราะว่าร่างกายเราจะปรับสภาพไม่ได้ เราจะเป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกนะครับ เราอาจถึงตายได้ เพราะว่าน้ำมีความเย็นในร่างกายของเรานะครับ มีความร้อนจึงปรับสภาพยาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องหยุดพักก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราปรับสภาพก่อนนะครับ ก่อนจะมาอาบน้ำนะครับ ห้ามดื่มน้ำเย็นโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะน้ำที่ใส่น้ำแข็งแบบนี้นะครับ เมื่อเราไปออกแดดมานะครับ หรือไปทำงานกลางแดดมานะครับ เมื่อเราดื่มน้ำเย็นเข้าไปแล้วนะครับ ร่างกายด้านในของเรานะครับ ยังร้อนอยู่ ร่างกายจะปรับสภาพไม่ได้ อาจจะทำให้เราช็อก และเส้นเลือดสมองอาจจะแตกได้ เราอาจถึงตายหรือไม่งั้นนะครับ อาจจะพิการได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปทำงานกลางแดดมา น้ำเย็นๆ น้ำแข็งแบบนี้ ห้ามดื่มโดยเด็ดขาดครับ และวิธีที่ถูกต้องเมื่อเราไปทำงานกลางแดดมา แดดจัดๆเลยครับ ตอนช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปทำงานกลางแดดมานะครับ เราจะต้องมานั่งพักก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราครับ เย็นลงหรือว่าร่างกายของเราปรับสภาพได้ก่อนครับ เราสมควรนะครับ จะนั่งพักประมาณ 10 20 หรือประมาณ 30 นาทีก็ได้นะครับ เราจะนั่งพักก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราปรับสภาพได้นะครับ ไม่งั้นนะครับ ร่างกายของเราถ้าปรับสภาพไม่ได้นะครับ เราอาจจะเป็นลม หรือไม่งั้นนะครับ ถ้าใครเป็นเส้นเลือดสมองนะครับ ที่เป็นเส้นเลือดอุดตัน หรือไม่งั้นนะครับ เป็นโรคความดัน หรือว่าไขมันอุดตันนะครับ อาจจะทำให้เส้นเลือดสมองนะครับ ของเราแตกได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องมานั่งพักแบบนี้กันก่อนครับ เพื่อให้ร่างกายของเราปรับสภาพได้ก่อนครับ และเราจะดื่มน้ำเมื่อใดนะครับ เราจะดื่มน้ำนะครับ ตอนไหนก็ได้นะครับ แต่เราจะต้องพักก่อนนะครับ ประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องดื่มน้ำธรรมดาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำเย็นนะครับ แต่จะต้องเป็นน้ำธรรมดาเท่านั้นนะครับ ที่ไม่มีความเย็นนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำที่อุณหภูมิปกตินะครับ และเราจะต้องค่อยๆดื่มนะครับ จิบเพียงเล็กน้อยเพื่อให้เราหายกระหายนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในการแก้ปัญหาโรคลมแดด ฮีทสโตรก หรือไม่งั้นนะครับ เส้นเลือดสมองของเราอาจจะแตกได้ ถ้าเราเข้าร่มมาแล้ว เราทำแบบผิดวิธีนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำครับ อย่างคลิปนี้ครับ ผมแนะนำทุกท่านนะครับ ถ้าไปทำงานกลางแดดมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ อากาศร้อนมาก เราไปทำงานกลางแดดมาแล้ว ร่างกายด้านในหรือว่าด้านนอกนะครับ อาจจะร้อนมาก เราอย่าเพิ่งอาบน้ำเด็ดขาด เราอย่าเพิ่งนะครับ ดื่มน้ำเย็นโดยเด็ดขาด เราจะต้องพักก่อนนะครับ 10 20 หรือครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาทีนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราปรับสภาพก่อนนะครับ และเมื่อเราหายเหนื่อยหรือหายร้อนแล้ว เราจิบน้ำหรือว่าเราจะกินน้ำอย่างไรครับ เราจะค่อยๆจิบน้ำและค่อยๆกินน้ำไปนะครับ เราอย่าดื่มน้ำเต็มที่นะครับ เราจะต้องให้ร่างกายเราพักผ่อนก่อนนะครับ และนี่คือเรื่องดีๆนะครับ ที่ผมแนะนำเพื่อทุกท่านนะครับนำไปใช้ภายในชีวิตประจำวันนะครับ